แปดเก้าหนึ่งแปดหมดปะค่ะ
เหมือนแล้วครับผม
หมดแล้ว
เหมือน
คือหมดไว้แถบหมดอยู่ใส่
เหมือนอยู่ผู้ต้องมนต์นี่ล่ะเพิ่นดึงวุ่นวันวันว่าหั่นน่ะ
โอ้เลขหางประทัด
เรียกหางประทัดเพิ่น
บ่าวเท่าได้ตรีท่านผู้ชม
ชุดต่อไปเลยนะเจ้าค่ะ
นะครับสองสาม สองสามเอาน้ำพอคาหมด สองสามเก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดหมดแล้วท่านผู้ชมพ่อตะเลขหางประทัด พ่อตะได้เลขหางประทัดนี่
เชิญเลยนะครับชุดต่อไปเลยนะครับ
เข้าเจ้าลุ่มออกมาเลย
ลุ่มบ่เหมือนเพราะงั้น
อ่า
งวด แต่ก่อนก็ถือเด้
นะนางรำ
เอางวดเมื่อกี้สองเจ็ดสองวันบ่
แม่น
สามตัว
แม่น
เออท่านผู้ชม นะพ่อตะหางประทัดจุดได้ท่านผู้ชม
มันก็วื่นแล้วแหล้ว
ผู้คนลุ่มบ่าวเฒ่าก็ยังบ่ทันเนาะ
บ่ท่านบ่าวเฒ่า
แต่ว่าได้ตะนี่ท่านผู้ชมสองสามสองสามเก่าหมดท่านผู้ชม นะแผงลอตเตอรี่ก็หลายแผง นะผู้คน นี่ท่านผู้ชม ผู้คนมาเต็มพี่น้องนะครับกำลังจะล่ำบวงสรวงเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โศกหมานนะบ่าว
นะครับอ่า
ครับก็
โอ้หนึ่งแปดนี่คนออกมาเลย
จะรำเพลงอะไรก็
ครับยังแต่แปดหนึ่งสุด
ส่งสัญญาณให้เครื่อง
ยังแต่แปดหนึ่ง
เดียว
เสียงได้เลยนะเจ้าค่ะ
อ่า
ครับ
หนึ่งแปดเป็นเลข
คณะต่อไปนะครับที่ติดต่อไว้นะครับ
อ่า เอา
ตัวกลับนั่นล่ะถ้าบ่าวเฒ่า
สอง
ครับตอนนี้
ยังเอาตัวกลับ เรียกมงคล
น้องเตรียม
เรื่อง
บ่
เอาเมื่อกี้มันสามสองหรือสองสาม
เตรียมพร้อมแล้วล่ะลูก
สามสอง
สามสองบ่
เพลงอย่างลูก
เอา
ไปแจ้งแล้วบอก
เบ้าเท่าเอาตัวกลับตัวเดียวท่านผู้ชมเอา
เครื่องเสียงบอกแล้วบอกลูก
สามสองได้สองสาม
ต้องบอกเครื่องเสียงด้วยเอ้เครื่องเสียงไม่ได้เปิดเพลงนี่นะ
ครับ กลับไว้อ่า
เออใครจะรำไปบอกเครื่องเสียงเด้อ
อ่าสามสองเก้าหนึ่งแปดครับ
มันนั่งคอยอยู่ตรงนี้ไม่ได้ได้เลย
อ่า สามสองเก้าหนึ่งแปดท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศ
เครื่องเสียงไม่ได้อยู่ที่พ่อคนเด้
นะครับค้นแฮ
อ่า
นะครับมุ่งนะครับเลขหางประทัดท่านผู้ชม
เครื่องเสียงเข้าเพิ่นได้ติดต่อไปป่ะครับเนี่ย
นะครับ
เอาตามคิวนะครับ เอาตามคิว เอาตามคิวได้ตามคิวได้ลูกเด้อ
บ่าวเท่ากับพ่ท่านพี่น้องได้แต่สองสาม
ถึงคิวลูกหรือยัง
ได้แต่สองสาม
ถ้ายังไม่ถึงไปนอนก่อนเด้อลูก
นะครับ
เออนอนก่อน
เอานะครับหาได้โชคหาสาธุบุญแผงนี่ก็บ่มีเห็นบ่
เอาเพลงอะไรก่อนเจ้าคะ
บ่มีนะครับคนแห่คนลุ่มมาหมดแล้วพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ได้แต่ตัวกลับ
ห้าใบสามใบเจ้าของมันละบ่
สามสอง
ขอพรตายายกับบายสีให้บายสี
เหมือนละตัวเนี่ย
อ่า
เนาะ
คนเอาหมดแล้วท่านผู้ชมนะครับจะถ่ายบรรยากาศ
อ๋อของ หมู่บ้านคำม่วง
ล่ำบวงสรวงให้เด้อพี่น้องเด้อให้ได้ชมนะครับ
ครับขอเชิญครับสองเพลง
แต่ว่าอาจจะถ่าย
ขอพรตายายก็เรียกว่าขอพรเจ้าที่เจ้าทาง
อ่า นะครับ
เสร็จแล้วก็
ขอนอบน้อมแด่คุณผู้ทรงศักดิ์
รำบายสีต่อ
เทพารักษ์ผู้พิทักษ์ภูมิสถาน ทั้งตายาย
เบิ่งคักไป
เก้าได้ปู
เก้าวะ
ครับเก้าหนึ่งแปดสามสอง
เออเออ
ครับ
เก้าหนึ่งแปดกัน
ครับ
อ่า
สาธุนะปูเนาะหาได้โชคนะปูเนาะ
เออเออ
ครับผม
ก็บุญ
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับเลขหางประทัดเด้อพี่น้องเด้อสามสองเก้าหนึ่งแปด
ขันมาหางประทัดก็เต็มเต็มขันมาไทยรถปูก็เต็มเต็มครับ
ครับ
มีสองประเด็นเท่านั้น
มีสองประเด็นบ่ปู
แม่นสองประเด็น
ครับ
ตัวสามสองเนี่ย
อ่า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ สามสองบ่ปูหรือเก้าหนึ่งแปด
เพราะว่าเลขมันมามันบอกแล้ว
นะ
เก้าหนึ่งแปดบ่ปู
ทะเบียนรถปูยังครับปู
ครับชุดต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะครับ
ฮัลโหล
หางประทัดเลยบ่ปู
แม่น
ครับ เก้าหนึ่งแปดเนี่ย
แม่น
ครับสามสอง
อ่า
ลอตเตอรี่สามสองบ่มีปูใดแต่สองสาม
อ่านาราเลข
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดบ่มีเลย
เลขเลขมันสิ
ครับ
เลขรถเนี่ยอาจารย์
ว่าได้คักได้ตัวใด
บ่ล่ะไป
ได้อยู่นี่บ่พ่อ
บ่อยาก
บ่บ่
ฮะ
บ่อยากบ่บ่
บ่ บ่เพิ่นซื้อเถื่อเด้อาจารย์เพิ่นซื้อเถื่อเด้
หาหลวงพ่อเอาคือว่าเอาน้ำเพิ่น
แม่น
สองเก้าสามตัวเดียว
อย่า บ่อยากให้มันเห็นบ่บ่อยากให้ผู้ใดรู้จักก็ได้เออมีแต่อย่างเจ้าก็ข่อยมาคุยกันโลดถามอาจารย์โลด
โอ้ พ่อเพิ่นได้อยู่นี่ท่านผู้ชมครับสองเก้าสาม ครับผม
เก้าสาม
สองเก้าสามสาราจะแล้วเลย
แม่น สาระเพราะว่าผมผมบอกเลย
โอ้พ่ออ่านว่าสองเก้าสาม
โอ้ยมันหามอยู่สิ
เออ
เก้ายกกลาง
เออแม่นมันเอาเขาอยู่ทางได้จัน
แต่ว่า ตาเออหาลังเทียมันเก้าสามสองจังซี่มันก็เข้ากัน แม่นว่า
ผม แม่นแม่นเจ้าก็เลยว่าเว้า
แต่ว่า
มา
มันมันเข้ากันอยู่
เอาตรงตรงกับเลขทูปอยู่ที่ปู
ครับเดี๋ยว
อ่ามัน
ตั้งแต่
ก็
เข้ากันอยู่สามสอง
มื้อคืนนี้มื้อคืนนี้มื้อคืนนี้ผมก็เพราะว่ามื้อวานนี้ผมก็มา
อีกสักช่วงหนึ่งก่อนแป๊บนึงก่อนเนาะเดี๋ยวเวลา
ครับ
มาหาอาจารย์
จะทำการ
ครับ
ก็เลยเว้ากันว่า
ลาเครื่องสักการะบูชาให้ก่อนเนาะ
ก็เลยไป ไปซื้อเสี่ยงไว้อีก
เดี๋ยวได้ลำยาวทีเดียวเลยเพราะตอนนี้
ครับ
กลับมา
ก็เที่ยงกว่าแล้ว
ตอนที่เขาเจ้านั่น
นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็ได้
มาสวดคราวหนึ่ง
ครับ
ประนมมือขึ้น
เพิ่นว่านั่น คันออกตัวนี้ศาลาแล้วว่าซั่นผมก็
นะครับ สา
ถ้าออกตัวนี้สาระแล้ว
ธุเมื่อการ
ศาลาแล้วเลย
สองเก้าสาม
เวลาได้มาถึงให้
แม่น
เอาหน้าไป
เรามา
ก็เลย
แม่
เอา
เป็น
ว่า
สองเก้าสามด้วยท่านผู้ชมเด้อ
ดอกไม้มงคล
อืม
เว้าให้แล้วก็ฮอดมือ
ข้าพระเจ้าผู้ประกอบพิธีน้อมถวายเครื่อง
คือคันออกตัวนี้ผมก็
มันมัน
สักการะบำบังบวงสรวงใน
ผมผมสิจองเลยกฐินเลยนะ
จองกฐินเลย
พิธีงานบุญกุศลครั้งยิ่ง
ผมสิจองไว้เลยนะ
สาระแล้วเลย
ใหญ่
ศาลาก็เลยสิ
ที่ชาว
โอ
แล้วพร้อมคนมัน้หลายเด้
ประชาผู้มีจิตศรัทธาได้หลั่งไหลกันมาสร้างบุญในวัดภูต้องมนต์แห่งนี้
มือวันที่สิบหกนี่สิอีกแต่ว่า
ครับ
ผมสิกลับมาอยู่พี่
ขอประสิทธิด้วยอำนาจเรา
ครับ
แต่ก็มาหาอาจารย์นึกออกล่ะ
เทเทพไทเทวาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อได้รับเครื่องสักการะ
ครับ แต่ว่าปูไทยเน้นให้เน้นตัวไหนก็ปู
หางประทัด
บำบังบวงสรวง
หางประทัด
เพราะว่าเขาก็เคยถือน้ำหางประทัด
ทั้งหมดเหล่านี้แล้วทรงเสวยทิพย์
ครับ
คันคันแม่นเป็นล้าน
ครั้งกยาหารภัตตา
อ่าหางประทัด
โอ้ของ
หาร
สองงวดแล้ว
พ่อเนี่ยคันคันคันออกตัวนี้ได้เป็นล้าน
ตามผลหมากรากไม้ทั้งน้ำหลากสีข้าวตอกดอกไม้อิงเขนเชยชม
บ่บ่ว่า เออบ่ต้องว่าดอก
สองเก้าสามโอ้
พระแม่บายสีเป็นมงคลแล้วไซ
มันก็มีตัวเลขในหางประทัดที่ปู
ข้าพระเจ้าจะขอ
อ่า
สามสองเก้าหนึ่งแปดในหางประทัด
ทำการลาเครื่องสักการะบูชา
เออเก้าหนึ่ง
และหลังจากนั้นก็จะได้ให้ศิษยานุศิษย์ลูกหลานที่
ครับถ้าจับก็ใส่เก้าสองเก้าสามของเพิ่นก็ได้
แม่นแม่นมันมัน
มีความศรัทธาต่อ
มันตัวเลขอยู่ใน
balance กัน
องค์เทพองค์พรหม
หางประทัด
มันก็ล่าง
ได้รำถวายมือต่อ
ก็เลยก็เลยคุยกันไว้อยู่ตอนกลับเมื่อลมมันแห้ง
ขอประสิทธิชัย
ครับ
ลมมันแห้ง
มหาบารมี
ครับ
ออกจากนี้พอดี
ข้าแต่สิ่ง
ครับ
ได้จอดรถเลย
ศักดิ์สิทธิ์ทุกเราชั้นทุกแห่งหน
ไปอยู่ชัยวานไปบ่ได้เลยนะ
แมนครับหมู่บ้านผมก็มาอยู่ที่ปูแต่ว่าบ่ได้ขึ้นมานี่
ที่ข้าพระเจ้าได้อัญเชิญเสด็จลงมาในพิธี
หมู่บ้านมาฮอดอ่าชัยว่านด้วยกัน
ธรณีวัดภูต้องมนต์วันนี้ เมื่อได้เมื่อท่านได้พิจารณา
คันแม่นอีหลีเนี่ยใส่วันที่สิบหกอาจารย์ก็สิ
เครื่องบำบานบวงสรวง
ครับ
อาจารย์
บูชา
บ่คันมัน
อาจารย์
และได้ทรงเสวย
เข้าหางประทัดเขาเจ้าเขาเจ้า
แม่น
ทิพย์สำราญ
ก็สิได้บวงสรวง
แม่นแม่น
แล้ว
ครับ
เพราะว่า
พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ต่ออีกเลยอาจารย์เจ้าก็เลยว่าเออคอยว่าแม่น
ก็ขอประทานบารมีอิทธิฤทธิเดชพระเมตตา
ให้มันแม่นกัน
เอานะ
ก็สิมี
จากเทพพรหมเทวาพ่อแม่ครูบา
ผู้ใดเขาเจ้าก็สิมาแหน่
ครับ
อาจารย์
เออ
อืม
องค์พระยานาคานาคี
มานั่งอยู่สวดอยู่ข้าว
พระเสื้อเมืองทรงเมืองรับเมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เพิ่นว่า ให้บอกคนโลดคันออกตัวนี้มานี่ศาลาเฮ็ดให้มันแล้ว
เจ้าทุ่งเจ้าท่ารุกขเทวาพฤก
มาบอกเพิ่นมาบอกเลยบ่ครับ
มาบ่ฝัน
ษเทวา
<laughs>
อินพรหมยมยักษ์รมคูโป
ผมยังฝันหลายอยู่นี่
เออ
ผมผมก็ไม่เคยมาได้อยู่นี่หลายนะ
ฤาษี ขอบารม
ฝันได้อียู่นี่
ผลหมากราก
กลางเว็นเนี่ย
ฝันกลางเว้น
ไม้ตลอดจนข้าวตอกดอกไม้อีกทั้งพระบายสีมงคลต่างๆ
โอ้ท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ พ่อเพิ่นนาเพิ่นนี่แหละ
อย่า
นี้
อืม
ให้ท่านช่วยกันพิจารณาเพื่อเป็นทานแก่พวก
อย่ามาเห็นหน้าผมเด้คนมันจังได เอาอีกแล้วอีกอีกเลย
อ่า
ข้าพระเจ้า
ผมไปเดียวคนหลายๆแล้ว
ขอให้ท่าน
ครับ
เจอคนตบหน้า
จงปลุกเสกให้เป็น
ครับ
ผลไม้ทิพย์ให้เป็นอาหารทิพย์ให้เป็นกยาทิพย์
เอานะครับท่านผู้ชม
บุคคลหนึ่งบุคคลใด
นะครับ ตอนล่ำอาจจะทายบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อตอนล่ำ
ได้นำไปสักการะบูชาหรือได้นำไปทาน
<laughs> เออ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานไม่ว่าจะเป็นกาย
มือมือวันที่สิบหกสิได้มีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สังขารที่มาในงานในวันนี้
ผมผมคิดว่าเท่านั้นดิ
มีทุกข์ก็หายทุกข์มีโศกหายโศกมีโรค
ว่ามันนี่แล้วเบิ่งวันที่หนึ่งจ่อๆนี่ละบ่หาแต่สิบหกหรอก
เออ
หายโรค
เอาวันที่เอาวันที่สองนี่ปู
มีภัยก็ปราศจากภัย
เออวันที่สองนี่
ครับ
ได้ต่ออีกแล้วอาจารย์เนาะ
ขอให้มี
ครับ
สิม่วนอยู่อะ
โชคมีชัยคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมดัง
วันที่สองนี่เขาก็ต่ออีกนี่เขาห่วงหาง
ครับ
ปรารถนา
ประทัด
เมื่อท่าน
ครับ
เด้เขาบ่ลังเลได้ซุ่ม
รับรู้แล้ว ขอท่านจงได้โปรดปลุกเสกอาหาร
คันแม่นนี่ม่วนเลย
โอ้ยมันก็
สิได้บ่มัก
บนประรำพิธีให้กลาย
เห็นแล้วเนาะ
แม่นแม่นอยู่อาจารย์แม่น
เป็นอาหารทิพย์ให้กลายเป็นกยาทิพย์
เบิ่งเครื่องบวงสรวงได้สิเพื่อ
เพื่อข้าพระเจ้าจะได้แบ่งกันกินกัน
เออ
สาม
สิ
ทาน
งวดครับ
บ่ถึงก็ให้ลองเบิ่งนี่ล่ะ
บุคคลใดได้กินอาหารบนประรำพิธี
สามงวด
สาม
ก็ขอให้เกิดโชคลาภเกิดสติ
เออก็เบิ่งเด้เขา
ครับ
เกิดปัญญา
เบิ่งเครื่อง
กินแล้วหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
เครื่อง เทพโลด
ครับ
เขายังสิขึ้นไปตัวอื่นเลยยัง
ครอบครัวมีความสุขความเจริญสมดังปรารถนา
ว่ามันก็แย่เท่าแล้วเนาะ
ครับ
ทุกประการ
บ่เชื่อเทพ
แต่ว่า
เท
เทวดาสิเชื่อไป
อ่า
แต่ว่าคิดว่าบ่คิดว่าบ่ฟิว
อญ
ส
เลย
ทุกข
าธุ
ปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยา
จัดตัวนี้เลยเนาะปูเนาะ
โสก
โอ้ยก็จัดแล้วเนาะ
ปตาจนิโส
เก้าหนึ่งแปดสามสอง
กาโอตุสเพปานิโน
นะครับแล้วผู้ใดมักเลขพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นฝันกลางวันได้อยู่นี่แหละ
เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญ
ใส่เก้าหนึ่งแปดอย่างเดียวแล้วเนาะ
ครับสองเก้าสามของพ่อเพิ่นแต่ว่าปูว่าจัดเลยเก้าหนึ่งแปด
ญสัมปตังสเพ เทวานุโมทันตุสัพ
โอ้ยมีอีกตัว
พี่น้อง
พสัมปติ
นึงนี่ครับ
เออ
สิทธิยา
ยังอีกตัวหนึ่งตัว
ทา
ใด
เก้าหนึ่งแปดสาม
นังทา
ผู้
สอง
นันตุสัทย
ใดบ่จังไดก็สร้าง
บอก
ครับปู
า
เอาเอามาสิ
บ่สับสนเลยเสื้อ
จิรังรักขันต
เสื้อเทพเทวุดาเขาเจ้า
สัพ
ครับ
พท
เพราะว่าเฮาบวงสรว
มันมันจะได้
าภาวนา
งมาสองงานแล้ว
มันจะได้
ภิ
ครับ
ใบหนึงนะครับลอตเตอรี่
รตาโหตุขัจจันตุเทเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยาปาโ
คันแม่นไฮโลยักไปหัวกูก็ลงมา
เอาท่านผู้ชมนะครับปูวาเก้าหนึ่งแปด
ส ข้าแต่สัมภเวสี
สามสอง ครับ
ที่อยู่ณสถานที่ตรงนี้ หรือที่เร่ร่อนสัญจรไปมา ที่เป็นชายก็ดีหญิงก็ดีเด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดี ที่เราข้าพระเจ้ารู้นามก็ดีไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่านมารับบุญกุศล และเครื่องสังเวยเมื่อท่านรับแล้วขอท่านจะได้มากลั่นแกล้ง ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาปิดกั้นภูมิธรณีวัดภูต้องมนต์แห่งนี้อย่าได้มาขัดขวางเบียดเบียนบีทาในการปฏิบัติธรรมของพระเดชพระคุณท่านอย่าได้มารังควานให้ทุกข์ให้ฟังแห่งธรรมเปิดดวงจิตดวงญาณของเทพพรหมเทวาอินพรหมยมยักษ์นรจนเหล่ามวลมนุษย์
เอา นะครับท่านผู้ชม อ่าปูคนว่านี่ละ นะครับเลขหางประทัดได้เพียงเด้อ เก้าหนึ่งแปด
สัมภเวสีใดๆที่ยังไม่บังเกิดเป็นจิตสถานในบวรพุทธศาสนาขอจงบังเกิดเป็นจิตสถานดลจิตดลใจเอาทรัพย์มาสร้าง
นะครับเก้าหนึ่งแปดสามสอง ผู้ใดมักเลขพ่อเพิ่นฝันฝันอยู่วัดนี่แหละท่านผู้ชมฝันกลางวัน นะเพิ่นว่าถ้าออกตัวนี้ศาลาแล้วนะครับ สองเก้าสามนะครับเอา
สิ่งต่างๆในพุทธศาสนาให้มีความเจริญและวันนี้ลูกหลานหญิงชายเดิน
นะครับ อ่าให้โชคให้มานะพี่น้องเด้อนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ